ครับผม ก็สำหรับในส่วนของ ข่าวนี้นะผมก็จะเป็นในส่วนของการถ่ายทอดสด ปฏิบัติการวันหยุดเนาะ มาในธีมของที่ว่าฉันคือผู้ที่โชคดีที่สุดนะครับผม ก็อันนี้จะเป็นเชิงประมาณว่าเดี๋ยวจะมีสตรีมเมอร์ครับผมหรือว่าที่ก็สตรีมเมอร์นี่แหละ เป็นแบบว่ามาเปิดมาเปิดกล่องนะคะเปิดกล่องแข่งกันเนี่ยเป็นการแข่งกันว่าใครโชคดีสุดใครได้รถมากสุดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ มาขิงใส่กันนะครับผมแต่ก็จะไม่ใช่ว่าเปิดพร้อมกันทีเดียวนะผมก็จะเป็นไล่ไปอาจจะมีตั้งแต่ตอน วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบเลยนะครับผมก็คือจะมีทั้งที่เป็นตัว ทีมงานแล้วก็จะเป็นตัวทั้ง ตัวสตรีมเมอร์หรือว่ายูทูบเบอร์นะครับผมที่เขาร่วมกิจกรรมนี้เนาะ ซึ่งคนที่ชนะเนี่ยครับผม คือจริงๆแล้วว่าคุณควร ช่วยร่วมเชียร์ให้กำลังใจคนพวกสตรีมเมอร์หรือยูทูบเบอร์ครับผมเพราะว่าผู้ชนะครับผมจะได้รับ โบนัสรหัสโบนัสหรือ bonus code เนี่ยสิบรหัสเนี่ยครับผมเพื่อจะเอามาแจกให้กับผู้เล่น ดังนั้นส่งแรงใจแรงเชียร์ให้ผมได้นะ <laughs> ของผม stream วันที่สามครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูกันว่าตารางผมอยู่เวลาไหนยังไง แล้วก็วันแต่วันที่หนึ่งอะครับผมมันจะมี stream ทางการของทาง ดับเบิลยู จี นะครับผมอันนี้อย่าพลาดเพราะว่า อ่าเมื่อคุณดูครบ เก้าสิบ นาทีของ stream หลักเนี่ยนะครับผม คุณจะได้รับอ่า drop ปริศนา ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะมันคือ drop พิศวงคือพิศวงว่า ทำไมเราไม่ได้โหลดเพราะว่าสิ่งที่เขาจะแจกครับมีดังนี้ไทห้า ไทห้าคารีครับผมที่หกอีสี่ซูเปอร์เพอร์ชิ่ง ตอกทูนะครับผมแล้วก็คันอื่นๆ เดี๋ยวไปดูกันเดี๋ยวไปดูละเอียดกันนะว่ามันเป็นอะไร มาลองลุ้นกันคนหน้าผมว่าคุณโชคดีไหมเนาะหรือว่าถ้าหรือว่าลองมาดูกันว่าเดี๋ยวคุณจะมีดวงเก็บไว้ เปิดกล่องใหญ่หรือเปล่านะครับผม แต่ถ้าเกิดสมมติเวลาที่เดี๋ยวเขาจะบอกเวลามาแล้วถ้าเกิดมันไม่สะดวกจริงๆ ก็ รอดู drop ของทางฝั่งที่เป็นสตรีมเมอร์ก็ได้นะครับผมใน Twitch เนาะ โอเคครับ เนี่ยครับผมถ้าเกิดเป็นในส่วนของเวลาเนาะในช่วงว่าจะมีการ stream เนี่ย drop เนี่ยครับผมต่างๆเนี่ยจะเริ่มต้นขึ้นก็คือว่าวันที่หนึ่งธันวาคมเวลา สิบนาฬิกานะครับผม ถึงวันที่สิบธันวาคมเวลา ยี่สิบสองนาฬิกานะครับผม เวลาไทยเนาะ อันนี้ก็ คือสตรีมเมอร์ครับผมหรือยูทูบเบอร์แต่ละคนนะครับผม จะเปิดกล่องนะครับผม ที่ห้าสิบกล่องก่อนนะครับผม โดยกล่องโดยรถแต่ละคันที่เขาเปิดได้มาเนี่ยจะนับคะแนนนะครับผม ก็คือเช่น เท แปด เนี่ยก็จะได้แปดแต้มเป็นต้นเนาะ ซึ่งเมื่อ จบช่วงระยะเวลากิจกรรมแล้วนะครับผม เมื่อจบช่วงระยะเวลากิจกรรมแล้ว ตอนวันที่สิบเนี่ยครับผมก็จะประกาศผล พอประกาศผลแล้วเขาก็จะได้รหัสโบนัสมาแจกพวกคุณ ไปทวงเขาได้ <laughs> แต่ว่าเขาก็คงมีวิธีการแจกของแต่ละคนไปอย่างถ้าผมแจกผมก็จะจะมีแบบว่า เชิงว่าอาจจะมาเล่นเกมเล่นสนุกอะไรกันอย่างเงี้ยแล้วก็สุ่มแจกไปนะครับ ก็เขาจะเขาบอกว่าเขาจะประกาศผลเนี่ย ใน Discord เนาะ หรือว่าในการถ่ายทอดสดของ ของ ซี ซี คนนั้นเนี่ย ตอนวันที่สิบสองนะครับผม เรามาดูรางวัลกันครับผม ไอ้รางวัลที่บอกว่ารหัสโบนัสเนี่ยสิบ สิบรางวัลเนี่ยครับผมรหัสโบนัสเนี่ยสิบโค้ดเนี่ย ได้เป็นอะไรบ้าง นะครับผม ในแต่ละโค้ดเนี่ยจะได้กล่องใหญ่หนึ่งกล่องนะครับผมรวมแล้วรางวัลทั้งหมดที่เขาจะแจกเนี่ยก็คือสิบกล่องนะครับผมก็คือว่าสิบกล่องแล้วก็ได้คนละกล่องนั่นแหละนะครับ รายละเอียดอื่นของกิจกรรมก็ดูได้ใน Facebook เนาะ ส่วนอันนี้นะครับผมก็จะเป็นตารางเวลาบอกว่าจะมีใคร stream บ้างนะครับผมซึ่งรอบนี้ก็จะมากันอุ่นหนาฝาคั่งเนาะ แล้วเท่าที่ดูเวลาก็ มันอาจจะมีช่วงทับซ้อนกันแต่ว่าเริ่มไม่เท่ากันดังนั้นคุณสามารถดูของคนใดคนหนึ่งเนี่ยก่อนได้เสร็จแล้วก็ถึงค่อยแบบว่าดูของคนหนึ่งก่อนแล้วถ้าคนที่เราชอบเขา stream แล้วเราค่อยเปลี่ยนไปดูได้เนาะอันนี้จะเป็นของทางฝั่งอังกฤษนะครับผม อันนี้จะเป็นของทางฝั่งจีนแมนดารินนะครับผม แล้วก็อันนี้ทางฝั่งของ เกาหลีนะครับอันนี้ของไทยเนาะ ของคุณนิกกี้จะ stream ทาง YouTube ซึ่ง stream ทาง YouTube เนี่ย จะไม่ได้มี drop ให้นะครับ อ่าแต่ว่าเป็นรับชมได้เนาะไปเป็นกำลังใจให้คุณนิกกี้ได้นะครับผม วันที่สองนะครับผมตอนเวลา สองทุ่มบ้านเรานะครับผมก็คือยี่สิบนาฬิกาเนาะ ส่วนของผมนะครับผมก็ เป็นวันที่สามนะครับผมวันที่สามก็คือ วันอาทิตย์เนี่ยเนาะที่จะถึงเนี่ยตอนเริ่มเวลาสองทุ่มเป็นต้นไปได้ผมอาจจะ stream ก่อนแต่ว่า รับประกันว่าสองทุ่มมาแน่ๆนะครับผมแล้วก็จะเป็นคนอื่นเนาะก็ดูตามเวลาตามนี้นะครับผม แล้วก็ของญี่ปุ่นนะครับผมก็ข่าวก็คือประมาณนี้นะครับผมรักใครชอบใครก็ตามดูได้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมว่าเรามี stream ทางการเนาะซึ่งเดี๋ยวก็ ติดตามช่องทางการรับชมเนี่ยได้ที่ Facebook เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิด Facebook แป๊บ แป๊บหนึ่งนะ เขายังไม่ได้ลงลิงก์ไว้ให้แต่เดี๋ยวเขาคงลงลิงก์ให้อะครับผม ก็ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะว่าแบบ อะไรยังไงเดี๋ยวถ้าเกิดมันมี ข่าวมีเข่าวอะไรมาเดี๋ยวผมจะอัพลงช่องให้อีกทีหนึ่งนะครับผมแล้วเจอกันในข่าวหน้าครับ